ข่าวด่วนครับทุกคน ชมแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับกับเพลงใหม่ทางช่องใหม่ของสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับทุกคน ชื่อเพลงว่าลำเพลินไอดอลโชว์ครับทุกคนเรียกได้ว่ารวมเหล่าบรรดาพ่อทัพแม่ทัพนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมาร้องเพลงนี้รวมกันสำหรับส่วนตัวอุ้มอิ่มเองนะครับโอ้โหโชว์นี้เหมือนทิฟฟานี่โชว์เลยนะครับภาพเสียงสวยมากๆแล้วก็คำร้องคือดีมากๆทุกคนเสียงเพราะมากๆโดยเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แล้วก็บอสโจนะครับเรียกได้ว่านะครับอุ๋งอิ๋งนะครับโอ้โหเฉิดฉายมากๆแล้วก็โดดเด่นมากๆในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะวิ่งข่าวกระแสก็จะพูดคุยไปกับทุกคนเลยอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับว่าฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับสำหรับเพลงนี้เนาะ เขาเปิดตัวมาด้วยนี่เป็นพระเอกวัดนะครับแล้วก็คุณเขมแล้วก็บอสโจนะครับทุกคน โชว์มนต์เสน่ห์อีสานนะครับเป็นเพลงที่บอกว่าเชิญชวนให้ลูกหลานเนาะมาอนุรักษ์วัฒนธรรมของภาคอีสานนั่นเองครับหมอลำนั่นเอง คือจะบอกได้ว่าเพลงนี้ภาพสวยนะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสมองว่าไม่ใช่ของน้ำเพชรสตูดิโอเนาะน่าจะเป็นทีมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ถ่ายทำกันเองนะครับ ชุดแดนเซอร์อลังการมากครับทุกคนแล้วก็มีลิฟต์เนาะเปิดตัวบอสโจขึ้นมาครับคือดีแล้วก็โชว์ดีมากชุดสวยมากนะครับ นะถือได้ว่าเพลงนี้ยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็สมศักดิ์ศรีนะกับการเปิดช่องใหม่นะครับ สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด แดนเซอร์เต้นดีมากจังวงจังหวะอะไรคือดีมากนะทุกคน นะใครที่ดูแล้วแบบรู้สึกถึงความอลังการเหมือนอิ่มข่าวกระแสไหมรู้สึกว่า ทั้งฉากทั้งชุดแดนเซอร์อะไรต่างๆเนี่ยมันเข้ากันไปหมดเลยเปิดตัวมาด้วยสุสายใยแล้วก็อ๋อมแอมนะครับปันปันแล้วก็แบมแบมเนาะฝ่ายผู้หญิงนะครับอุงอิงไม่มีอ่ะ <laughs> นี่อุงอิงโชว์เดี่ยวเขาก็ต้องให้แบบซีนน้องโชว์เดี่ยวเลยนะครับ ประกบคู่มากับอ่า แดนเซอร์สองคนนะขึ้นลิฟต์มาอลังการนะทุกคนอลังการมากแต่นะครับแต่ถ้าเปิดตัวจริงๆเนี่ยขอเป็นชุดแบบที่ไม่กลืนเนาะไม่กลืนกับ กับแดนเซอร์ขอเป็นสีชมพูไปเลยนะอุงอิง อ่ะนี่แล้วก็มาต่อด้วยน้องอ๋อมแอม อ๋อมแอมเสื้อผ้าหน้าผมสวยมากครับนะในในมิวสิกวิดีโอคือดีมากอ๋อมแอมอะสวยเสียงดีนะครับ แล้วก็พระเอกวัดนี้กับซีรีส์ใหม่จมูกใหม่มาแบบหล่อนี่เป่าแคนนะครับพระเอกวัดศิวดลเสียงดีเนาะทุกคนเสียงดีมากๆแล้วก็คุณสุสายยายนะครับมาในลุคแบบมัดรวบตึงกับชุดสีชมพูกันไปเลยนะครับ แล้วก็เป็นภาพรวมทุกคนจะบอกว่าฉากคือ Transformer มากแล้วก็เหมาะกับเพลง ลำเพลินไอดอลโชว์มากๆเลยนะครับฉากของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยปีนี้ให้อันดับที่หนึ่งครับทุกคนสำหรับฉากของสาวน้อยนะในเรื่องของความ modern ในเรื่องของความสมัยใหม่ นะครับแล้วก็ในเรื่องของชุดแดนเซอร์อะไรต่างๆปีนี้คือสาวน้อยจัดเต็มมากๆนะครับนะ คือสมศักดิ์ศรีจริงๆที่ ที่ปีนี้จะขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่าพระเอกรถแห่ก็เสียงดีมากพระเอกเคมนะครับเสียงดีมากๆ แบมแบมนะครับ ในมิวสิกวิดีโอนี้เรารู้สึกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องแบบมีความเป็น professional มากขึ้นเนาะในเรื่องของการมองกล้องมุมกล้องอะไรต่างๆอุ๋งอิ๋งคือแบบดีมากแล้วก็เป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับเนาะไปสะสมมากับการออกทีวีออกรายการออกเพลงบ่อยนะครับก็เลยตอนนี้คือไม่อายกล้องไม่เขินกล้องแล้ว นะครับแล้วก็เพลงนี้เนาะถือได้ว่าซีนของน้องก็คือ ปังนะครับแล้วก็ได้นานมากๆนะฮะได้ออกนานมากเพลงนี้ คือจออะไรต่างๆแสงสีเสียงของสาวน้อยคือสวยมากปีนี้ดีใจกับเจ้าภาพที่จะจ้างในฤดูกาลหน้าเลยครับ เนาะที่จองกันไว้คือโอ้โหได้คุณได้แบบ ขออภัยนะวันนี้เหมือนเสียงแบบเป็นหวัดนิดนึงนะครับ นี่อุ๋งอิ๋งก็คือโชว์เดี่ยวแล้วได้ออกนานนะครับได้ออกนานมากๆอันนี้คือช่วงน้อง อีสานเหนือใต้ออกตกนะครับคือน้องเล่นหูเล่นตาคือมืออาชีพมากๆนะฮะเป็นศิลปินที่มืออาชีพมากแล้วก็ต่อด้วยบอสโจ บอสโจหน้ามันไปนิดนึงนะ นะฝากไปถึงคอสตูม <laughs> วันหลังต้องซับหน้าให้บอสโจนะทุกคน คือพอพอเขาปรับสีอะทุกคน มันก็เลยดูแบบ เป็นเป็นภาพย้อนยุคไปนิดนึงเนาะ สวยมากนะครับสวยมากออมแอม พี่สุสายใยแบมแบมอุงอุงอิงก็คือมาคู่กับบอสโจนะครับเป็นชุดขาว นี่พ่อทัพแม่ทัพ นะครับดีมากมิวสิกวิดีโอนี้แล้วก็แดนเซอร์คือห่าวมากนะครับทุกคนเนาะก็คือใส่เต็มจริงๆต้องขอชื่นชมไปยังคุณครูนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณครูเอ นะครับครูสอนเต้นเนาะแล้วก็ครูหลายคนเลยอะโมมี่แหละครับคุณครูโมมี่คุณครูบิ๊กกี้นะครับแล้วก็คุณครู คุณครูอะไรครูบี้นะครับ แสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับ ปีนี้ถือถือได้ว่าสมศักดิ์ศรีมากๆครับทุกคนเราเห็นแบบอะไรหลายๆอย่างเนาะในสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้นะครับ ก็จะมีโอนี่ผู้สนับสนุนก็คือป๋าช่วยพาม่วนนะครับจูดี้ไลท์อ่าสาวน้อยเดดแบนนะครับ แล้วก็นี่ เยอะแยะเลยโลโก้ขึ้นมาเต็ม ฝากติดตามค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดที่ได้ได้ที่นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นทางทีมเนาะทางทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นคนถ่ายทำกันเองนะครับ ถ้าไม่ถ้าถ้าไม่อันนี้เนาะน่าจะเป็นทางจูดี้หรือเปล่านี้ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นจูดี้เป็นคนถ่ายนะครับ เพราะว่ามุมกล้องเนาะเราจะรู้เลยว่าไม่ใช่ของน้ำเพชรสตูดิโอ นะครับ ก็ออกมาสวยงามครับทุกคน ปีนี้ถือได้ว่าโอ้โหจัดใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับ ก็โอ้โหสมศักดิ์ศรีเนาะทุกคนสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อุ๋งอิงก็คือน่ารักมากนะ เป็นแม่ทัพนะครับ ก็ได้ออกค่อนข้างที่จะเยอะเลยเพลงนี้นะครับ ได้ซีนเยอะแล้วก็ชุดแหวกแนวเนาะชุดแหวกแนวจากคนอื่นนะครับ เป็นชุดที่เหมือนกับใส่ในรายการหม่ำโชว์หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับนะ เป็นชุดเดียวกัน ปังมากๆครับทุกคนสำหรับเพลงนี้อ่ะใครที่ได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างก็ฝากทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ วันนี้อุ้มก็ดูไปพร้อมๆกับทุกคนแล้วก็ดูแล้วก็ดูกันไปแบบ พูดกันไปภาษาเราอะนะครับทุกคนเนาะก็สวยงามสำหรับ ลำเพลินไอดอลโชว์เนี่ยถือได้ว่าออกมายอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นคำร้องภาพเสียงต่างๆ คือดีมากๆทุกคนเสียงดีกันหมดเลย สาวน้อยเพชรแพงปีนี้คือคุณภาพคับแก้วจริงๆนะครับเจ้าภาพเนี่ยฤดูกาลหกเจ็ด หกแปดเนี่ยก็คงจะจองคิวกันไว้แล้วล่วงหน้านะครับตอนนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิมข่าวกระแสด้วยนะครับ